อาทิตย์นี้รู้สึกว่าร่างกายนี้อ่อนมาก อ่อนเปียกจนไม่อยากเคลื่อนไหวไปว่าที่ไหนเลย ไข้หวัดเท่านั้นแหละ แต่ว่าธาตุขันธ์มันอ่อนอยู่แล้ว แต่อาทิตย์นี้อ่อนมากจ้ะ วันนี้ก็เป็นวัน มหามงคลแก่พี่น้องชาวอุดรและแถวใกล้เคียงของเรา โดย ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงท่านเสด็จมา บำเพ็ญธรรม ในสำหรับนี้ท่านมาเสด็จมาบ่อย มาบำเพ็ญธรรม ทำความสงบแก่จิตใจ เพราะจิตใจนี้ เป็นตัวดีดดิ้นที่สุด ในโลกนี้ไม่มีอะไรเกินหัวใจแต่ละดวงละดวงไป เป็น ธรรมชาติที่ดีดที่ดิ้นตลอดเวลา ถ้าไม่มีธรรม แล้วก็ดับกันบ้างแล้วโลกนี้ เป็นไฟไปหมดเลย เพราะกิเลสเป็นไฟทั้งดวง เข้าจิตดวงใดแล้วเป็นไฟไปทั้งนั้น ถ้าเข้าแล้วก็ดับกันก็เท่ากับน้ำดับไฟ มีความสงบเย็นลงบ้าง เพราะจะ ขอให้พี่น้องทั้งหลายอบรมจิตใจ ให้สงบร่มเย็นพอสุขหัวนอนได้บ้าง อย่าทั้งหลับทั้งตื่นไปด้วยความวุ่นวายภายในใจตลอดเวลา ติดเครื่องเวลาติดเมื่อไหร่ใจติดเครื่อง เปิดตลอดตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับถ้ามันมีหลับตายง่ายมนุษย์เรา เพราะจิตใจ มันดีดมันดิ้น ด้วยอำนาจแห่งสิ่งผลักดันมันมีอยู่ภายใน ทางธรรมะท่านบอกว่า กิเลส มันผลักบันดาลจิตใจให้หาความสงบไม่ได้ก็มีแต่ธรรมเท่านั้นเป็นน้ำดับไฟ พอสงบเย็นใจได้บ้าง ทั้งที่ท่าน กรรมฐานท่านอยู่ในป่าในเขาอย่าเข้าใจว่าท่านเป็นทุกข์ภายในใจนะ ท่านอยู่ในป่าในเขาท่านสงบเย็นใจ ใจท่านไม่ค่อยดีดค่อยดิ้นบังคับบัญชากันหนาแน่นตลอดเวลา ฟืนไฟคือกิเลสก็แสดงตัวออกไปได้เต็มที่เต็มฐานใจก็มีความสงบร่มเย็นลงบ้างพอประมาณ จากนั้นก็ตั้งตัวได้เป็นความสงบเย็นใจ และสว่างไสว ไม่มีอะไรสว่างไสวยิ่งกว่าใจนะ พระอาทิตย์ร้อยดวงสู้ไม่ได้ใจสว่างไสวครอบโลกธาตุเมื่อได้รับการอบรม ให้ สิ่งมัวหมองมืดตื้อที่ปกคลุมจิตใจคือกิเลสนั้นนะ กระจายออกไปกระจายออกไปจิตใจค่อยสว่างไสวขึ้นมา แล้วก็ สว่างขึ้นมาจนเป็นของอัศจรรย์ ไม่มีอะไร ที่อัศจรรย์ยิ่งกว่าใจที่รับการอบรมศึกษา มาแล้วด้วยดีและมาแล้วอย่างเต็มที่ ดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่าน เหล่านี้ท่านไม่มีทุกข์ภายในใจ มีแต่บรมสุขเต็มหัวใจตลอดเวลาแต่เรียกว่านิพพานเที่ยงจิตเข้าถึงธรรมทั้งดวงแล้วเป็นนิพพานเที่ยงขึ้นมาภายในใจ ทั้งนี้เกิดขึ้นจากการอบรมนะ เราจะปล่อยให้ดีเฉยดีไม่ได้นะใจ ต้องได้ฝึกฝนอบรมบังคับบัญชากัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องได้มีการดัดแปลงแก้ไข และใจก็ได้รับการศึกษาอบรม มีธรรมเป็นเครื่องชะล้าง ใจก็สะดวกสบาย ถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องอบรมแล้วไม่มีอะไรจะดีดดิ้นเป็นฟืนเป็นไฟยิ่งกว่าใจ ให้พากันอบรมจิตใจให้สงบเย็นนะ ใจเย็นไม่เหมือนอะไรเย็น ใจเย็นเย็นตลอดเวลาเลยท่านว่านิพพานเที่ยงก็คือใจของท่านผู้บริสุทธิ์ ใจที่บริสุทธิ์แล้วเรียกว่านิพพานเที่ยงหรือเรียกว่าธรรมธาตุภายในจิตใจ นี่เกิดขึ้นจากการอบรมตั้งแต่ ล้มลุกคลุกคลานออกมามีการดัดแปลงแก้ไขกันไป สุดท้ายก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น จนดีเลิศภายในใจ ให้พากันอบรม เวลาจะหลับจะนอนเป็นเวลาที่ปล่อยวางอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วควรจะให้จิตใจได้รับการอบรมในเวลานั้น คือ ภาวนา ให้จิตใจได้รับความสงบร่มเย็น ถ้าไม่เย็นเลยตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับนี่มันเกินไปมนุษย์เรา ซึ่งทั้งที่เป็นชาวพุทธ ขอให้มีการอบรมจิตใจให้สงบเย็น ไปที่ไหนจะสบายสบายนะ ถ้าใจสบายแล้วอยู่ไหนสบายหมดนะ ถ้าใจร้อนแต่อย่างเดียวอยู่ที่ไหนหาความเย็นไม่ได้นะ ขอให้ใจรับการอบรมเนี่ย <coughs> จะมีความสงบร่มเย็นดีใจเป็นของฝึกได้ ฝึกตั้งแต่ต้น แล้วลุกคลุกคลานจนกระทั่งสว่างจ้าขึ้นภายในตัวเองเต็มภูมิของใจที่รับการอบรมแล้ว นั่นเรียกว่าเป็นสุขเต็มภูมิของใจ เพราะการอบรม ให้มีการอบรมบ้างนะมนุษย์เรา มาวัดมาวาก็ให้มาเพื่อศีลเพื่อธรรม อย่าให้มาด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาฉุดลากพาว่าพาไป พาอยู่พากินพาหลับพานอนใช้ไปอะไรเลย ให้มีธรรมนำหน้าเสมอละดี ถ้าธรรมนำหน้าแล้วจะมี ขอบมีเขตมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์เป็นเครื่องกำกับใจ ใจก็จะสงบร่มเย็น หน้าที่การงานก็มีขอบเขต <coughs> ใจจึงสมควรที่จะรับการอบรม วันนี้ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงท่านก็เสด็จมา แล้วก็มาเป็น มหาบุคคลแก่พี่น้องชาวอุดรและแถวใกล้เคียงของเราไม่ใช่น้อย ท่านอุตส่าห์มาบำเพ็ญธรรม เช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายควรจะถือท่านเป็นคติตัวอย่างอดีงาม ไปอบรมตัวเองให้เป็นคนดี <coughs> ถ้าดีแล้วอยู่ที่ไหนดีหมด คำว่าดีเข้าที่ไหนดีหมด คำว่าชั่วเข้าที่ไหนชั่ว เข้าในบุคคลก็เป็นคนชั่ว ถ้าความดีเข้าในบุคคลเป็นคนดีสัตว์ดีทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องใช้ไม่สอยดี ถ้าเป็นของดีแล้วดีไปหมดอะไรถ้าชั่วแล้วอะไรก็ชั่วก็เลวไปหมด สิ่งที่ฝึกฝนอบรมได้ก็คือใจให้พากันฝึกฝนอบรมด้วยดี ใจจะมีหลักมีเกณฑ์ อยู่อย่างสบายไปอย่างสบายท่านผู้อบรมจิตใจให้ถึงที่ถึงฐานแล้ว ท่าน ไม่มีอะไร ในโลกนี้ ว่างเปล่าไปหมด ไม่มีอะไรจะมากีดขวางหัวใจท่านได้เพราะธรรม กระจ่างแจ้งอยู่ภายในใจ นั่นแหละการอบรมจิตใจ ที่หาความทุกข์ไม่ได้การเป็นการตายไม่มีความหมายเพียงธาตุขันธ์สลายจากกันไปเท่านั้น ใจมีที่พึ่งที่อยู่ที่อาศัยเต็มตัวแล้ว ไม่ เป็นกังวลวุ่นวายกับการเป็นการตายได้ เวลาที่คนเราที่กลัวตายมากที่สุดก็คือคนที่มีกิเลสหนามากที่สุด และชอบความทำความชั่วช้าละโมกแต่เวลาตายแล้วกลัวทุกข์แต่เจ้าของสร้างตั้งแต่ สาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ตลอดเวลามันก็เป็นทุกข์ตลอดไป นี่พักขึ้นพยายามดัดแปลงแก้ไขตนเอง การภาวนาอบรมจิตใจให้สงบเย็นนี้ควรทำอย่างยิ่งสำหรับชาวพุทธเรา ไม่ควรปล่อยว่างใจเป็นของสำคัญมากนะให้อบรมใจให้ดี เมื่ออบรมใจดีแล้วจะสง่างาม ไม่มีอะไรงามยิ่งกว่าใจแล้ว ที่อบรมดีแล้วนะ วันนี้พูดลำบากว่าหูอื้อพูดออกหูหมดเลย ไม่ได้ออกปากนะ หูอื้อตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา เราก็ลำบากลำบน กับพี่น้องเราสำหรับเราเองเราพูดตรงๆเราไม่มีทุกข์ หมดโดยสิ้นเชิงภายในจิตใจ ไม่มีอะไรเหลือเลยก็เหลือแต่ธาตุขันธ์มันดีดไปที่ เจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตลอดเป็นธรรมดา แต่ไม่กระเทือนถึงจิตใจให้รับความเป็นทุกข์กับมันนั่นใจถ้าได้รับการอบรมแล้วเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่รับการอบรมเจ็บไข้ได้ป่วย นิดๆหน่อยๆใจละพาให้เป็นทุกข์มากเป็นทุกข์มากอยู่ที่ใจใจเป็นผู้รับผิดชอบหึงหวงทุกอย่างคือใจ พอเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแล้วเดือดร้อนขึ้นมาที่ใจ ใจเลยเป็นโรคอันใหญ่หลวงยิ่งกว่าร่างกายที่เป็นขึ้นมาแต่ละครั้งละคราว เพราะจะให้อบรมใจให้ดี ร่างกายมันเป็นของธรรมชาติที่แปรสภาพได้เหมือนกันหมด มันจะเจ็บจะไข้ได้ป่วยมันก็เป็นของวัดแต่ใจเรียนรอบในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่เป็นทุกข์กับมัน เป็นสบายสบายไปเลยนั่นนะการอบรมใจ ไม่ได้สร้างความวุ่นวายให้แก่ตนเลย มีตั้งแต่ความสงบเย็นพากัน ตั้งใจปฏิบัติอบรมจิตใจให้ได้นะ มาวัดมาว่าให้เป็นผลเป็นประโยชน์อย่าสักแต่ว่ามาใช้ไม่ได้นะ มาให้สำอยากศึกษาได้ไปปฏิบัติเพื่อความเป็นคนดี <coughs> ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเลวไปตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตาย ตายไปก็เป็นผีนะ เขาเป็นเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมไม่ยอมไป โดดลงไปเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมาร อยู่ในนรกอเวจีเพราะความไม่ดีของเรานั่นแหละ เราจะไปตำหนิใครไม่ได้แล้ว เราต้องดัดแปลงแก้ไขเราเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วเราจะเป็นคนดีตลอดไป ใจดีถ้าได้รับการอบรมเป็นลำดับลำดาแล้วจะมีที่พึ่งอยู่ที่ใจ สมบัติเงินทองเข้าของยศถาบรรดาศักดิ์สักแต่ว่าแต่งตั้งว่ากันไม่เท่านั้นแต่สิ่งที่จะตายใจได้ติดแนบกับตัวก็คือความดีงามของเรา ให้สร้างไว้ที่ใจไปที่ไหนติดกับตัวเองไปเลย อะไรจะพัดพรากจากไปเอาจากไป ใจกับความดีงามอยู่กับตัวเองแล้วไม่พัดพรากไปไหนสบายตายก็สบายสบายเป็นอยู่ก็สบาย ให้อบรมจิตให้เป็นมีที่พึ่งสำหรับตัวเอง อย่าไปพึ่งตั้งแต่ภายนอกทรัพย์สินเงินทองเข้าของยศถาบรรดาศักดิ์เป็นสิ่งที่จะพังเท่านั้นเขาไม่พังเราก็พัง มีแต่พร้อมที่จะพังด้วยกัน แต่ใจ ได้รับการอบรมในความดีงามทั้งหลายเต็มหัวใจอยู่แล้วไม่มีคำว่าพัดพรากไปที่ไหนสว่างจ้าไปตลอดเวลา ให้ท่านอะไรจำเอานะวันนี้ยายพูดว่าเถอะเพลียมากร่างกายอ่อนมากทีเดียวได้ระยะอาทิตย์นี้อ่อน อ่อนเอามากทีเดียวพูดอะไรนี่ออกหูนะเนี่ยไม่ได้ออกปากนะการพูดนี่เสียงลั่นอยู่ที่หูแล้วก็ทนเอา ท่านอะไรมาเพื่อได้ยินได้ฟังก็ แสดงอรรถธรรมให้ฟังพอเป็นคติเครื่องเตือนใจละ แล้วก็ให้พากันไปปฏิบัติอบรมจิตใจของตนให้สง่างามนะอะไรงามสู้ใจงามไม่ได้ อะไรสุขสู้ใจไม่ เป็นสุขไม่ได้นะ ให้พากันจดจำเอาวันนี้พูดเพียงเท่านี้แล้ว แล้วขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วกันเถิด เท่านั้น อะไรก็จะเสด็จไปละเจกลับละ พ่ออ่อนมากระยะนี้อ่อนมากทีเดียวการอ่อนหมดเลย ไม่อยากกระดุกกระดิกอะไรอาทิตย์นี้ อ่อนมากก็จะเป็นไข้หวัด มันไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาร่างกายอ่อนอยู่แล้วไปทับมันลงไป กลายเป็นเรื่องใหญ่โต ไม่อยากเคลื่อนไหวแล้ว 6-7 วัน ไปสวัสดีนะไปภาวนาละเอาให้ดี อะไรละ ให้พรอย่าง เลยให้พรแล้วก่อนนะให้พร อิทิตาคติตังตุมหังคิปเมวะสวิชโต สัพเพภูเรตุสังคปา จันโทปันนารโสยถามโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุอาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวัโนสุขังภาลัง พูดก็เสียงไม่ออกถ้าออกก็ออกมาหูอย่างเงี้ยไม่ออกปากอ่ะ
แล้วลูกจะไปกราบที่สวนแสงธรรมนะเจ้าคะ
ถ้าละ เอาละ เหนื่อยมาก ก็เหนื่อย ไม่ทราบเป็นไงอ่อนหมดละวันนี้อ่อนเปียกหมดเลย อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่อ่อนมาก ตั้งแต่ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดมา ไปจนกระทั่งป่านนี้ยังไม่ฟื้นนะ ร่างกายยังไม่ฟื้นนะอ่อนตลอดเวลา ไม่อยากเคลื่อนย้ายไปไหนเลยนะ อ่อนขนาดนั้น ปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วปล่อย เอา ปล่อยมาแล้ว มาแล้ว เอา เอามา ได้ มันเป็นระยะระยะนี่ระยะหมาออก อะไร
ลูกขอถวายปัจจัยหลวงตาครับหลวง
เอาไปเลยไป ไปไป เอา นี่มันก็เป็นหมาน้อยอยู่แล้วเนี่ย มันตัวใหญ่เฉยเป็นหมาน้อย เนี่ยเพราะฉะนั้นมันถึงสนว่า เป็นหมาน้อย วิ่งตลอดเลยซนมาก มันเป็นหมาน้อย
หลวงตาเจ้าค่ะขออนุญาตเจ้าค่ะ ลูกสาวของท่านผู้ว่าอุดรเจ้าค่ะ
นะ
ลูกสาวของท่านผู้ว่าอุดร2 คนเจ้าค่ะ
ทั้งสองคนเลย
ค่ะมาถวายปัจจัยหลวงตา22,000เจ้าค่ะ เขาจะลากลับไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นคนหนึ่งเจ้าค่ะแล้วนี่ก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพ
ญี่ปุ่น เอาว่า
ค่ะ
ไม่เป็นอะไรนี่
เป็นเช็คเจ้าค่ะ ลาเมตตาด้วย
ไปเรียกเอา แล้วสองสามวันอยู่ว่า เจ้า อ้าวนี่ก็ดื้อไม่เหมือนกันเลย มันก็ดื้อไม่ใช่เล่นเหมือนกันไอ้ ดูนะดูที่นะ
ก็กลัวคนเขาแย่ง
มันก็ดื้อไปเล่นเหมือนกัน แต่ ก็ดื้อ
นี่นายสงวน1,000 บาทครับ
ฮะ
เขาชื่อนายสงวนถวาย1,000 บาท
ว่าอะไร
ถวาย 1,000 บาทนะปัจจัย
โอ้
ตามหน้าที่ ตามหน้าที่
อ๋อเลิกกันนะเลิกกัน เราก็จะไป ไปที่สามใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ฮะ
วันที่3เจ้าค่ะ
สี่ห้า
ค่ะ
ก็หกก็ไป
เจ้าค่ะ
บุรีรัมย์ ก็เกิด บุรีรัมย์เขาใหญ่ ก็สวนกระคำ ค่อยๆรู้ก่อนครับ ขา เขาเออ แค่ไอ้ขาเขาอ่อนนะ เขาอ่อนเขาอ่อน